พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นะครับเราก็มาเรียนอัลกุรอานกันนะครับ วันนี้ทุกคนพร้อมนะครับ พร้อมแล้วยกมือขึ้นมา ร็อบบี้ซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มาโอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะ ลาซะฮละ อิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย ครับผมมาอ่านฟาติฮะห์พร้อมกันนะครับ โอเค พร้อมกับคุณครูเลยนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. มาชาอัลลอฮ์นะครับ นักเรียนครับเดี๋ยวบทเรียนของเราวันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นะครับนักเรียนครับสำหรับชั้น อนุบาล 2นะครับเราก็ยังอยู่ในซูเราะห์อัลมาอูนนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะคุณครูก็ย้ายในอายะที่5ให้แล้วนะครับ ย้ายในอายะที่5แต่ว่ายังแบ่งวรรคอยู่นะเดี๋ยววันนี้มาอ่านรวมกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอบแรกนักเรียนอ่าน นักเรียนฟังคุณครูก่อนนะครับคุณครูจะอ่านนักเรียนฟังทั้งหมดทั้งซูเราะห์เลยนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเดี๋ยวลองอ่านตามคุณครูนะครับ ทีนี้อ่านตามคุณครูนะตะกี้ฟังแล้วนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون. คุณครูแอบเลยให้หน่อยหนึ่งนะมีบางคนได้นะเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวเรามารวมวรรคในอายะที่5กันให้ได้เลยนะครับดูนะครับเดี๋ยวตามคุณครูก่อนนะครับเอาใหม่เอาใหม่อัลลซีนะฮุมอัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมอันศอลาติฮิมซาฮูนซาฮูนเอาใหม่นะครับอัลลซีนะฮุมอัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมอันศอลาติฮิมซาฮูนซาฮูนอัลลซีนะฮุมอัลลซี อันศอลาติฮิม
อันศอลาติฮิม
เราเอาวรรคนี้มารวม อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิม
อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิม
มาชาอัลลอฮ์พอได้นะครับเอาใหม่นะครับ อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิม
อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิม
ซาฮูน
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 ทีนี้ลองมารวมกันหมดเลยเอาซาฮูนใส่ไปด้วยนะครับ อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูน
อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูน
เอาใหม่นะครับ อัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูน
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 มาชาอัลลอฮ์นะครับทั้งอายะเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่คล่องก็ไปกอแล้วก็ฟังใหม่ได้นะครับในตอนที่ครูอ่านย้ำอายะที่5นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับพร้อมกันเลยนะครับตั้งแต่อายะที่1ถึง5นะครับอ่านไปพร้อมกันเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون มาชาอัลลอฮ์นะครับนี่ก็คือ5อายะที่เราถึงกันแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์เหลืออีก2อายะเองนะครับจะจบสุเราะห์และ เก่งมากๆเลยครับ ใครที่ยังไม่คล่องก็ไปฝึกซ้อมใหม่นะครับ เดี๋ยว เราไปดูสระกับอักษรกันต่อนะได้ข่าวว่าวันนี้จะขึ้นสระใหม่นะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะครับนักเรียนอนุบาล2ครับสำหรับ การสะกดอักษรกับสระเนี่ยนะครับเราก็จบกันไปแล้วในสระอา จำได้นะสระอาทุกตัวนะคุณครูทวนไปแล้วอัลฮัมดุลิลละห์นะครับทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาใส่สระ เพิ่มอีกหนึ่งสระ เพิ่มอีกหนึ่งสระนะครับก็คือสระอี สระอีนะครับไม่ยากนะครับสำหรับสระอี เวลาที่ออกเสียงสระอีเนี่ยนะครับ ก็จะต้องไล่เราก็จะต้องจำชื่ออักษรเขาให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ ใส่เสียงที่เป็นกัสรอ นะครับที่ออกเสียงเป็นอีสระอีเขาเรียกกัสรอนะครับส่วนสระอาฟัตฮะ นะครับแล้วก็กัสรอสระอีกัสรออีนะครับเมื่อมันออกอีปุ๊บเนี่ย เวลาเราไปรวมกับอักษรอื่นเนี่ยเช่นตัวอลิฟเนี่ย ก็จะตรงตัวเลยอลิฟอี อี นะ บาอีมันออกบาใช่ไหมบะบะบะบี บะอีบี บะอี บี แบบนี้นะครับตัวตาตัวตาตาอี ดี ซาอี ซี พอได้ไหมลองนะลองดูนะ จิมอี จี ฮาอี เฮ คออี คี ไม่ยากเลยนะครับพอเรามีพื้นฐานการรวมสระ ที่เป็นสระฟัตฮะแล้วเนี่ยพอไปเจอสระอีสระอูเนี่ยจะไม่ยากเลยนะ คุณครูสังเกตเลยคุณครูสอนมา เด็กหลายคนเลยอูตอนสระอานี่ยากนะแต่พอเปลี่ยนเป็นสระอีสระอูเนี่ยเข้าใจวิธีการรวมเสียง ตัวอักษรกับสระแล้วเนี่ยพอมาเป็นสระต่อไปมันก็จะง่าย อินชาอัลลอฮ์นะถ้านักเรียนผ่านสระที่เป็นฟัตฮะอาไปได้เนี่ย นะครับกัสรออีดอมาอูเนี่ยไม่น่าจะยากเลย นะครับอินชาอัลลอฮ์อ่ะนี่นั้นเดี๋ยวลองไปดูกันทีละตัวเลยนะครับกับสระอีอักษรกับสระอีนะครับ โอเคพร้อมนะ พร้อมแล้วไปเลยครับ บิสมิลลาห์นะครับนักเรียนครับสำหรับอักษรกับสระที่ผ่านมานะครับเราก็อยู่ที่สระอาใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะ เปลี่ยนสระนะครับโดยที่ ตอนแรกเนี่ยเราเขียน อย่างนี้ใช่ไหมฮะอาลิฟแล้วก็สระอาจะอยู่ด้านบนถูกไหม ทีนี้เราจะย้ายสระนี้มาอยู่ด้านล่าง หนึ่งขีดนี่มาอยู่ด้านล่างนะครับหนึ่งขีดมาอยู่ด้านล่างนี่เขาเรียกว่าสระอี นะฮะเขาเรียกว่ากัสรออีนะครับเรียกว่าสระอี ออกเสียงเป็นอีนะครับ ทีนี้อย่างที่ครูบอกไปตะกี้นะครับถ้าเกิดว่า เราได้พื้นฐานของสระอา แล้วเนี่ยนะครับพอมาเป็นสระอีมันจะไม่ยากเลยเนาะ อินชาอัลลอฮ์นะครับแต่ให้จำว่าถ้าหนึ่งขีดข้างบนเป็นสระอาถ้าหนึ่งขีดอยู่ข้างล่างเป็นสระอีที่เราจะเรียนกันนะครับลองมาดูที่ตัวแรกเลย นะครับตัวแรกคือตัวอาลิฟ อาลิฟนะครับตัวอาลิฟ เขาจะมีฮัมซาตามหลังอยู่ นะเขาจะมีฮัมซาตามสระไปด้วย นะครับเพราะว่าตัวอาลิฟเขาจะไม่รับสระนะต้องเป็นตัวฮัมซา พอใส่สระอีหนึ่งขีดอาลิฟอี อีอาลิฟอี อี นี่ออกเสียงเหมือนชื่อสระเขาเลยนะอาลิฟอีอีนะครับ มาดูตัวต่อไป ไปทีละตัวเลยนะครับ ใส่สระอีลงไป เป็นบาอี บีเก่งมากนะครับเอาใหม่ครับบาอี บี บาอี บี นะครับเป็นบาอีบี นะครับ ตัวต่อไป ตัวตา หูใส่สระอีลงไป ตาอี ตี ออกไม่ยากนะครับตาอี ตี ตาอี ตีตาอี ตี นะครับ นี้เปลี่ยนตัว นะครับ กี่จุดแล้ว3 จุด เป็น ซาอี ซี ซาอี ซีนะครับซาอี ซี ทวนใหม่นะทวนใหม่นะสี่ตัวนะ ลองดูใหม่นะครับสี่ตัวนะ ลองสี่ตัวใหม่นะครับ ตัวแรก อาลิฟอีอี อาลิฟอีอี ตัวต่อไป นะครับ อีกทีหนึ่งนะ มีหนึ่งจุดข้างล่าง ใส่สระอีลงไป บาอี บี ต่อไป ตาอี ตี ตาอี ตีนะครับใส่จุดเพิ่มไปเป็นตัวซาซาอี ซี ซาอีซี ซาอี ซี ไม่ยากนะครับตัวซานะ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวลองดูตัวต่อไป ชึบตัวอะไรนะ มีหนึ่งจุดด้วย ดูวิธีเขียนไปด้วยนะ ตัว จีมนะจีมพอใส่สระอีลงไปนะครับจีมอีจะอ่านว่า จี ฟังดีนะครับครูไปไวหน่อยนะจีมอี จี จีมอี จี จีมอี จี นะครับ ตัวต่อไป ตัวฮา นะครับตัวฮาใส่สระอีไป ฮาอีจะอ่านว่า ฮาอี ฮี อ่านว่าฮีฮาอี ฮี ฮาอี ฮี ครูใส่จุดไปข้างบนกลายเป็นตัว คอ นะครับคออี คี คออี คี คออี คี นะครับ ถ้าคุณครูเอาจุดออกก็จะเป็นตัว ฮาถูกไหมครับฮาอี ฮี นะครับถ้าครูใส่จุดด้านบนก็จะเป็นตัว คออี คีแต่ถ้าเกิดว่าครูย้ายจุดมาอยู่ตรงกลาง ดูนะครับย้ายจุดมาอยู่ตรงกลางก็เป็นตัว ยีมยีมอี จี อัลฮัมดุลิลละโอ้โหไปหลายตัวเลยนะทีนี้มาทวนกันนิดนึง นะครับว่ามีตัวอะไรบ้างแล้ว นะตัวแรกครับ ดูนะ ตะกี้อาลิฟอี อี นะครับ เขียนตัวเล็กแล้วนะบาอี บี ตาอี ตี ซาอี ซี จีมอี จี ขึ้นมาหน่อย ฮาอี ฮี คออี คีมาชาอัลลอฮ์นะครับนี่ก็คือทั้ง6ตัวนะครับ7ตัวนะครับที่ เป็นสระอีในวันนี้นะเดี๋ยวคุณครูจะ เอา7ตัวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาจับคู่อ่านสลับสระอาสระอีกันนะครับเดี๋ยวจะลองฝึกดูในขั้นต่อไปนะอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย เราก็จะดูให้ เต็มๆหน่อยนะครับในสระอีนะโดยที่เป็นการฝึกเรานะครับให้ มีความชำนาญและก็ว่องไวในการอ่านเห็น ยีมอียี่อ่านยี่ได้เลยนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยว เรามาเจอกันในครั้งหน้านะโอ้โหวันนี้หากากากีกีไม่เจอไม่รู้ไปนอนที่ไหนในวันนี้ นะเดี๋ยวครั้งหน้าชวนมาอ่านด้วยดีกว่า เนาะ โอเคครับเดี๋ยว ไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย ครับนักเรียนก็จบไปแล้วนะครับเราก็ได้อ่านซูเราะห์อัลมาอูนในอายะที่5นะจบไปแล้วอินชาอัลลอฮ์นะครับเหลืออีกนิดเดียวนะเหลือแค่2อายะก็จะจบต้นแล้ว นะครับ แล้วก็ส่วนตัวอักษรกับสระของครูขึ้นสระใหม่ก็คือสระ อี หนึ่งขีดด้านบนก็คือ อาแต่พอมาอยู่ข้างล่างเป็นอี เอาไหมอา อี อา อีไปซ้อมมานะเดี๋ยวครั้งหน้าจะเล่นจะมาแข่งกัน มาแข่งกับกากากีกีเลยอาอีอาอีไปซ้อมมานะหนึ่งขีดอยู่ข้างบนเฉียงเฉียงอาอยู่ข้างล่างอี ไปซ้อมมาให้ดีนะครับ สองสระนี้นะครับแต่ว่าคุณครูจะเน้นสระอีก่อนนะครับแล้วก็มาทวนสระอาด้วยอินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้ไว้แค่นี้ครับอัลลอฮุมมะรฮัมนีบิลกุรอานวะจัลฮุลีอิมามันวะนูรอวะฮุดะวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิ วะอัตราฟันนะฮาร์วะจัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบะลอาลามีน ญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายครับ